เดี๋ยวชมท่านที่ผมเองนะซิกกับจี อะไรเหรอ
ไอ้น้องรองเท้าเองอ่ะ
เอาตึงที่สุด
เฮ้ยเอายังเอายัง
เลยอะไรก็ได้แล้วแต่
มาต้องแบบว่า
one two three go อืมอืม
หนึ่งสองสาม ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมเอาไปเอาไป
อืม one two three go ตืดตืดตืด
เฮ้ยพร้อมจัดพร้อมจัด
พร้อมแค่สองคนอะ
เอาไปเอาไป เอาไปหนึ่งสองสาม ไม่พร้อมไม่พร้อม
ปัก โอ้
อ่ะหนึ่งสองเร็วเร็ว
ยรัว
เอามามาหนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่พร้อมอ่ะสาขาสามไม่พร้อมเด็กเตะไม่พร้อม โอ้ย มามามา หนึ่งสองสามเอาไปไปหนึ่งสองสามไอ้ยิ้มปากก่อน ต้องหนึ่งสองสามพอเขาว่าเรากดเลยนะ หนึ่งสอง เฮ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวเกิดเดี๋ยวละ
ปุ๊บปุ๊บ
เอาไปเอาไปเอาไป
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่แต่ไม่พอเอ็งปักคนแรกอ่ะเราพร้อมกันสามสามอ่ะ อืมสอง สาม เราไม่พร้อมเอาใหม่ หนึ่งสองสาม
โอ้โหอยากได้
ไป ไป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 
ไปเลย
อยากจะได้ ยังยังไม่อยู่อีก
ไอ้เหี้ยปักตกตายหมดอายุ
ถ่ายถ่ายเพื่ออะไรวะ สบิดีบิดีโดมโดมยินเดียสบิดีบิดีโดม ดี
Come on, let's see what's out there.
เล่นแรงใหญ่
มามา แต่แต่แต่ว่านายจะลงจะลงคลิปตอนไหนอะ
ไม่รู้แต่กดอัดเรียบร้อยแล้วที่แน่ๆอะ เราไม่ตั้งใจกดอัดด้วย มันโคตรแหลกเลยเสียงไม่แตกไม่ไหว
เอ้า เฮ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ยไอไอไอเบอร์สามเกย์ตูใหญ่ใช่บ้านเราอ่ะ
ชิด เกย์อ่ะ
เออเบอร์สามเป็นเกย์เว้ยพี่
System.
ไปเราเราไป
ไม่
Time to write history.
หมายถึงนายเป็นเกย์ว่าหนึ่ง
โอ้โหเครื่องแหลกว่ะ แล้วนายจะลงคลิปตอนไหนอะ
น่าจะลงประมาณเย็นๆนี่แหละถ้าไม่ติดอะไรอ่ะ
ตรงนี้คนเยอะ
พี่สาขาหนึ่งไม่พอสาขาหนึ่งไม่ใช่บอร์ดเดียวกันเลยพี่สาขาหนึ่งไม่ใช่บอร์ดเดียวกันเลยพี่
ก็พี่บอกแล้วให้เอาอีกอันนึงมาไง
ผมเอาอันพวกนี้กันนะ
แล้วแม่งปักธงกว่าจะพร้อมโอ้
ไปดูได้นะแรงใหญ่ อี พี หนึ่งอะ
ปักธงแม่งกว่าจะพร้อม
เพราะเราไม่เคยเล่นแรงใหญ่และไม่เคยคิดจะเล่นด้วยซ้ำ มันแหลกมาก
แล้วชุดนี้เล่น
ไม่กล้าชาร์จ
โหโคตรโคตรแหลกเลย
ชุดนี้เล่นไม่ถนัดเลยพี่ เฮ้ยแต่พอเล่นได้อยู่
แต่ว่าแม่งโคตรแหลกเลยอะเอาจริงนะมุมมองพี่อะ
เฮ้ยมูมี่มูมี่มูกี้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะขบให้แล้วกัน เพราะว่าเพราะว่าอันนี้พี่มันเล่นยากอะ
อยากยิงคนล้มจังเลยได้ปักธงอัดหน้ามัน อยากได้สไนอ่ะ อยากเล่น เอ ดับเบิลยู สมัยนี้เราเล่น เอ ดับเบิลยู เราไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเล่นปืนอื่น สมัยนี้เล่น เอ ดับเบิลยู ผมไม่ชอบเลยปืนนี้
เฮ้ยแต่
ไม่แรง ไม่แรง ไม่แรงเท่า เอ ดับเบิลยู แต่เร็วกว่า
ใครปักธงไว้ตรงนั้นวะ
ผมเองครับ
ดูชื่อดิว่าใครปัก
พี่เจอคนว่ะ
พี่โขบให้แล้วพี่เข้าไม่ได้อะ
ทำไม่ได้กันเนาะ
พี่ตรงผม
ไปตรงนั้น
เครื่องแหลก
ไปไปนั่งเจอตัวไอ้เหี้ย สองคนสามคน
ว้าวธงลอยได้แค่ปักธงลอยได้เนี่ย
พี่ซอควงหวานเล่นเปล่า
ของอยู่นี่
เก็บมาเก็บมาเถอะพี่ตอนนี้
เล่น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 เลยหยอกเล่นหยอกเล่นไม่
ได้อ่ะ
ขอบคุณนะ
เล่นหรอก
มาเร็วมาเร็ว
เล่นเลยพี่ เราแหลกอะเราเล่นเราเราเล่นไม่ได้แล้วเราแหลก
อืม
พี่เบิร์ดถือมาเลยพี่เดี๋ยวมีคนแย่ง
เฮ้ยน้องพี่เห็นตัวแล้วน้องมันวิ่งไปแล้ว
เล่น เอ ดับเบิลยู เราเล่น เอ ดับเบิลยู
น้องน้องมันมาขับรถหนี
แต่เราไม่เจอ เอ ดับเบิลยู อ่ะ แต่เจอปืนที่ใช้ลูกกระสุนเดียวกันอ่ะ มันคือปืนอะไรสักอย่าง
ไปตรงนั้น
ซึ่งไม่เก่งภาษาอังกฤษทำให้อ่านไม่ออก
พี่มาเอาปืนดิเดี๋ยวมาเอาปืนดิพี่พี่มาเอาปืนดิพี่
เอาอะไรน้องพี่แหลกเนี่ย
เอา เนี่ยซองควงอยู่นี่พี่ซองควง
ของอยู่นี่
อยากเจอคนที่มองเราไม่เห็นอ่ะ
ไม่เอาน้อง เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เสียซองควงฟรีเดี๋ยวพี่เสียซองควงฟรี
จะได้ลอยหัวมัน
น้องพี่เสียซองควงฟรีน้องเพราะว่าเครื่องพี่มันแหลก ทำโค
เดี๋ยวผมเล่นเองถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวผมเล่นเอง
ปืนรัก
เชื่อใจผม
ก็รักเลย
ผมจะเอาไอ้นี่ไปอยู่ไหนไม่รู้
เต็งก็เต็งก็
เอ้ยใครเปิดไอ้นี่วะเนี่ย
ของอยู่นี่
เต็งก็ไม่ตึงซองควงเท่าเราหรอกนะ เพราะว่าใครๆก็รู้ว่าเราอะมันราชาอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงอะครับ ผมมันตึง
ลาลาราชาเกตูดผู้หญิงใช่ไหมพี่
คือแบบ เอาจริงๆนะน้องๆเคยได้สิบห้าคิวในแมปแรงเทฟฟองควงปะ
เคยครับเคยอยู่เคยอยู่
มากถึงยี่สิบห้าคิว
แหลก
ไม่เจอตัว
โอ้โหกระตุกมากเวอร์
เนี่ย เฮ้ยใครเล่นเอ็มหกศูนย์เฮ้ยเบอร์สามเล่นเอ็มหกศูนย์นี่ว่า มันต้องปักธงเป็นเอกลักษณ์ไว้ก่อน ไอ้เหี้ยตัวตัวลอยลอยมา พี่มีตัวลอยมาพี่พี่
อืม
นะไอ้ที่เนาะ
อืมอืม
อ้าวมึงไม่โดน มึงมีกระทะป้องกันเหรอ
แต่ถ้า original ไอ้ที่
ไอ้เหี้ย
นี่ได้เครื่อง
ผมแพ้อย่างเดียวเหรอผมพี่รู้ไหมผมแพ้อะไร
น้อง ที่พี่เพบอลเครื่องพี่เหล็ก
ไม่ผมแพ้เพราะกระทะผมก็เพราะกระทะมัน
เออไม่ โอ้เหรียญสองพันห้า
โอ้ยเกม เกมดีเกินไปแหลกเลยเรา
เฮ้ยเบอร์สามชุดดิเบอร์สามอย่าอย่าเปิดมินิมอลดูเว้ย เสียงมันติดเข้ามาในนี้ เสียงมันติด
โอ้ยไม่แตกไม่ไหว หนีดีกว่าโคตรแหลกเลย
ปืนสลิงแล้วก็ เฮ้ยเรามีปืนสลิงแล้วก็ยิงใหญ่ไป ยิงใหญ่ไปไหนเราตู้อยู่นู่นไปทางนี้ไปนู่นเลย
ใครก็ได้มาร์กตู้ให้หน่อยมองอะไรไม่เห็น มันแหลก
มันโปรโปร
มองแผนที่ไม่เห็นเลยโคตรแหลก
ไปหมดตัวเรียบร้อยไปหมดตู้
ไป ลง
ต้องไป
ก็คลิปนี้ขอจบเพียงนี้ see you again.